จ้าวลู่ซือร้องไห้กลางดึก อยากถอนตัวออกจากรายการ ก่อนทีมงานโพสต์เดือดหญิงแพศยา ซึ่งจากข้อมูลของเพจข่าวสารบันเทิงจีน ได้เผยแพร่ว่าย้อนกลับไปเมื่อปี 2019 จ้าวลู่ซือดาราหน้าใหม่ที่ยังไม่มีใครรู้จักนัก เธอได้มีโอกาสเข้าร่วมรายการเรียลลิตี้โชว์ที่ผลิตโดยโปรดิวเซอร์มือทองแห่งยุคอย่างหยูเจิ้งในรายการ Real Actor เป็นรายการแนวเข้าค่ายฝึกการแสดง แต่อย่างไรก็ตามขณะที่จ้าวลู่ซือได้เข้าร่วมรายการดังกล่าวกลับกลายเป็นว่าเธอนั้นยังได้รับงานแสดงซ้อนกันอีกหนึ่งงาน ซึ่งเธอนั้นไม่ได้ตั้งใจที่จะรับซ้อน มันเป็นอุบัติเหตุที่คิวงานมาชนกันเอง และเธออยากจะไปทำงานนี้มากกว่า แต่ถ้าถอนตัวจากรายการเรียลลิตี้เธอก็ไม่มีเงินเพื่อจ่ายค่าปรับตามสัญญา ด้วยความที่เธอนั้นไม่รู้ว่าจะทำยังไง ในช่วงกลางๆของรายการ เธอได้ลุกขึ้นมาร้องไห้กลางดึก สตาฟในรายการเห็นก็ตกใจและเข้ามาดูเธอ ซึ่งเธอก็ค่อยๆ อธิบายสาเหตุที่ร้องไห้ให้สตาฟฟัง ในที่สุดสตาฟก็เข้ามาถอดไมค์และส่งเธอกลับบ้านในวันนั้นทันที ซึ่งภายหลังเราก็ได้มาทราบว่าซีรีส์ที่เธออยากไปแสดง ก็คือเรื่องข้านี่แหละองค์หญิง3ซึ่งเป็นซีรีส์ที่ส่งให้เธอนั้นขึ้นเป็นเบอร์หนึ่งในบรรดาบุปผานักแสดงหญิงรุ่นที่ 95 และโด่งดังอย่างมากมาจนถึงทุกวันนี้นั่นเอง ซึ่งต่อมาในช่วงท้ายของรายการ จ้าวลู่ซือและหยูเจิงได้มีการพูดคุยกันในรายการอีกครั้ง เป็นการพูดคุยเปิดใจที่ยาวนานพอสมควร หยูเจิงพยายามพูดโน้มน้าวให้ลู่ซือเข้าร่วมรายการต่อ โดยบอกกับเธอว่าถึงเธอจะมีความโดดเด่น แต่เธอก็ยังมีข้อเสียอยู่ การแสดงของเธอนั้นมันเหมือนกันไปหมดทุกเรื่อง แทบไม่มีข้อแตกต่าง ซีรีส์ใหม่ของเธอก็ยังไม่แน่ว่าจะดังหรือไม่ ไม่สู้ให้เธอฝึกการแสดงในรายการนี้ไปก่อน แล้วค่อยไปเล่นซีรีส์ต่อจะดีกว่าหรือไม่ แต่สุดท้ายจ้าวลู่ซือก็ตัดสินใจเลือกไปถ่ายซีรีส์องค์หญิง3ทำให้หยูเจิงไม่พอใจอย่างมาก และได้โพสต์ข้อความเดือดลงบนโซเชียลว่าชาเขียว ซึ่งเป็นคำแสลงที่ใช้แดกดันผู้หญิงว่าเป็นหญิงแพศยา แต่อย่างไรหยูเจิงก็ไม่ได้พูดเอ่ยถึงใครตรงๆ เขาเพียงแค่โพสต์รูปใบชาเขียวที่กำลังถูกคั่วในกระทะ พร้อมกับโพสต์จอกน้ำชาเขียวหนึ่งจอก โดยระบุข้อความว่ากินดราม่า ซึ่งชาวเน็ตก็เดากันไปต่างๆนานาว่านั่นน่าจะหมายถึงจ้าวลู่ซือ เมื่อคนที่เป็นแอนตี้จ้าวลู่ซือได้เห็นประเด็นดราม่านี้ก็เข้ามาผสมโรงเรียกเธอว่าเป็นเจ้าชาเขียวไปด้วย โดยก่อนหน้านี้หยูเจิงก็ยังเคยได้ออกมาโพสต์ดราม่าประเด็นร้อนแรง เมื่อเขานั้นได้ออกมาบอกว่ามีนักแสดงหญิง EQ ต่ำคนหนึ่งเนรคุณเขา เขาเป็นคนให้โอกาสเธอแสดงซีรีส์เรื่องแรก สอนเธอแนะนำด้านการแสดง แต่เธอกลับลบเขาออกจากกลุ่มแชทใน WeChat และบล็อกเขาอีกด้วย ซึ่งทุกคนก็คาดเดาออกว่าหยูเจิงนั้นน่าจะหมายถึงจ้าวลู่ซือทำให้จ้าวลู่ซือนั้นถูกกระแสโจมตีอยู่พักใหญ่ จนผู้จัดการของเธอนั้นต้องออกมาเคลียร์ใจกับหยูเจิง บอกว่าที่ลบรายชื่อเขาออกนั้นไม่ได้มีเจตนา เพียงแต่ว่าลู่ซือต้องเปลี่ยนบัญชีผู้ใช้ WeChat ใหม่ และลบรายชื่อเพื่อนที่ไม่ได้ติดต่อกันนานแล้วออก โดยจำนวนรายชื่อนั้นมีเยอะมาก เลยพลาดไปลบชื่อของหยูเจิงออกไปเท่านั้น สุดท้ายหยูเจิ้งก็ยอมรับคำขอโทษจากผู้จัดการของจ้าวลู่ซือ ทั้งยังบอกอีกว่าเขานั้นไม่ได้มีปัญหากับลู่ซือแต่อย่างใด แต่ชาวเน็ตคาดเดากันไปเอง เพราะเขาก็ไม่เคยเอ่ยชื่อของลู่ซือด้วย อย่างไรประเด็นนี้ก็จบลงไปอย่างเงียบๆและดราม่าที่เกิดขึ้นก็ไม่อาจตอบได้ว่าใครผิดใครถูก เพราะทางด้านรายการเองก็คงจะเสียหายจากการถูกแคนเซิลงานของนางเอกสาว ในขณะที่ลู่ซือเองหากตัดสินใจที่จะอยู่รายการต่อ เธอคงเสียโอกาสที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแบบนี้ไปเช่นกัน อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของเราด้วยนะคะ